สวัสดีครับ ในตอนนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าโรคโควิด สิบเก้า ระบาดแพร่กระจายไปทั่วโลกติดต่อกันได้ง่ายมากๆ ทั้งจากการหายใจการสัมผัสสิ่งของร่วมกัน ทั้งโทรศัพท์ ธนบัตร เอกสาร แผ่นพับ พัสดุ ก๊อกน้ำในห้องน้ำ และอีกสารพัดก็สามารถติดเชื้อได้เลยครับ และหนึ่งในวิธีฆ่าเชื้อสำหรับวัสดุสิ่งของต่างๆ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เพราะทำได้ง่ายๆ มีประสิทธิภาพมากๆ นั่นคือการใช้ไฟ UVC ครับ ซึ่งตอนนี้มีให้เลือกใช้กันอย่างมากมายหลากหลายแบบ และราคาก็ถูกลงมากๆเลยครับ เช่น หลอดไฟ UVC สำเร็จรูปขนาดพกพาที่ผมนำมาแนะนำกันในวันนี้จาก Lamptan ก็มีราคาแค่ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นครับ การใช้งานก็ง่ายสุดๆครับ แค่เสียบปลั๊กไฟก็เปิดใช้งานฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายๆ พกพาติดตัวไปใช้ข้างนอกก็ได้ ซึ่งผมซื้อมารีวิวเองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ ซื้อเองใช้เองรีวิวเองครับ เพราะต้องรับของรับพัสดุบ่อยๆ ก็เลยป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับ ติดเชื้อขึ้นมาได้ไม่คุ้มเสีย แค่ สองร้อย กว่าบาทไม่แพงเลยครับ แต่ปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้น เรามาเปลี่ยนบรรยากาศรีวิวอุปกรณ์มือถือ ไปรีวิวไปแนะนำอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับช่วงเวลาแบบนี้กันครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันครับ ตัวกล่องมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ด้านหน้าเขียนบอกยี่ห้อ Lamptan และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานมาชัดเจนเลยครับ โดยชุดนี้จะเป็นชุดราง UVC แปด วัตต์ ที่ทั้งกำจัดเชื้อโรคและผลิตโอโซนในตัว โดยทาง Lamptan ระบุว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงโรคซาร์ โคโรนาไวรัส หรือโควิด สิบเก้า ครับ โดยจะไปทำลายโครงสร้างผนังเซลล์ของจุลินทรีย์ และทำลายองค์ประกอบต่างๆภายในเซลล์ ส่งผลให้เซลล์ของจุลินทรีย์เสียหายแบบฉับพลันและตายในที่สุดครับ โดยมีอายุการใช้งานนานถึง แปดพัน ชั่วโมงเลยครับ ถัดลงไปอีกด้านจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์และวันที่ผลิต ซึ่งชุดที่ผมสั่งมานี้ผลิตมาใหม่ๆเลยครับ วันที่ หก เดือนมกราคมปีนี้เองครับ สดๆร้อนๆ พลิกไปดูอีกด้านจะเป็นวิธีการติดตั้ง โดยตัวอุปกรณ์นั้นจะมาครบทั้งรางและหลอดไฟ พร้อมปลั๊กไฟเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยครับ จะใช้วางในกล่องปิดกล่องฆ่าเชื้อโรคหรือจะติดผนัง ก็สามารถเลือกใช้ตามใจต้องการครับ โดยภายในกล่องจะมีสกรูและพุกยึดมาให้พร้อม จะใช้แบบพกพาหรือติดตั้งประจำที่เลือกใช้ได้ตามต้องการครับ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ภายในกล่องจะมีชุดรางและหลอดไฟพร้อมใช้ เราไปดูที่ตัวรางกันก่อนครับ ตัวรางผลิตจากพลาสติกผสมอลูมิเนียม มาพร้อมกับปลั๊กไฟ สกรูพร้อมพุกยึด และตัวล็อกราง ปลายด้านหนึ่งจะมีช่องสำหรับเสียบปลั๊กไฟสะดวกใช้ครับ เราไปดูที่ตัวหลอดไฟ UVC กันบ้างครับ สำหรับตัวหลอดจะเป็นรุ่น T ห้า นะครับ สามารถนำมาประกอบกับรางใช้งานได้ทันที ใช้งานง่ายมากๆครับ สำหรับตัวหลอดไฟมีการหุ้มห่อมาดีเลยครับ โดยมีการพันตัวหลอดด้วยแผ่นโฟมบางๆ หลายชั้นเลยครับ สำหรับตัวหลอดมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา เดี๋ยวเราไปประกอบและไปดูการใช้งานกันครับ เมื่อแกะออกมาแล้วการประกอบก็ทำได้ง่ายมากๆครับ แค่เอาขั้วหลอดทั้งสองข้างเสียบเข้าไปในช่องที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นหมุนหลอดไฟเล็กน้อยเพื่อทำการล็อกหลอดไฟไว้ครับ เมื่อติดตั้งตัวหลอดเรียบร้อยแล้ว ให้เอาปลั๊กเสียบเข้าไปที่ด้านข้าง จากนั้นเสียบปลั๊กไฟก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ ซึ่งในการใช้งานนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือ เพื่อนๆต้องระวังไม่ให้แสง UVC ถูกผิวหนังหรือตาต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับ เพราะเป็นอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาได้ ทำให้ผิวไหม้ได้เลยครับ และโอโซนที่เกิดจากหลอด UVC นั้น ไม่ควรสูดดมต่อเนื่องเป็นเวลานาน เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายต่อปอดและระคายเคืองได้ ในเวลาใช้งานควรเปิดใช้ในห้อง ในกล่อง และอยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้ดี หรือภายหลังการใช้งานควรให้มีการระบายอากาศด้วยครับ ซึ่งในคลิปนี้ตอนที่เปิดหลอดไฟ UVC ขึ้นมา ผมก็ไม่ได้อยู่หน้ากล้องนะครับ แต่ต่อสายไฟผ่านปลั๊กพ่วงไปเสียบสายอีกห้องนึงเพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าการใช้งานหลอด UVC นั้นง่ายมากๆเลยครับ ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆ ราคาประหยัดคุ้มค่ามากๆ เราก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้แล้วครับ สามารถเลือกประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลายรูปแบบ จะเปิดเอาไว้ในห้องเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค หรือเอาหลอดไฟไปใส่ไว้ในกล่อง แบบที่ผมประยุกต์ใช้นี้ก็เอากล่องใส่เสื้อผ้าเดินทาง ส่วนฝาด้านบนก็เอากระดาษฟอยล์ใส่ทับเข้าไปอีกทีเพื่อช่วยสะท้อนแสงครับ และเอาสิ่งต่างๆที่ต้องการฆ่าเชื้อใส่เข้าไป ปิดฝา จากนั้นเปิดไฟ UVC ประมาณ สอง นาที ก็สามารถฆ่าเชื้อได้แล้วครับ ซึ่งตอนที่กำลังถ่ายคลิปนี้ก็บังเอิญมีพัสดุใหม่มาส่งทันทีครับ เราจับไปฆ่าเชื้อกันเลยครับ ด้วยการวางเข้าไปในกระเป๋า จากนั้นทำการปิดฝา สำหรับฝาจะดำหน่อยนะครับ ต้องโทษสายการบินต่างๆที่ทำเลอะทำสกปรกครับ จากนั้นก็เปิดไฟ ยู วี เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อลองแอบส่องดูก็จะเห็นไฟติดอยู่ข้างในนะครับ แต่ก็ไม่ควรให้ไฟโดนผิวหนังหรือเข้าสายตาเป็นระยะเวลานานนะครับ เปิดไว้ สอง นาที เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ และด้วยขนาดที่เล็ก พกพาติดตัวได้ สามารถนำไปใช้ในที่ต่างๆได้เลยครับ เช่น ในรถ ในตู้ หรือในภาชนะหีบห่อต่างๆ ที่สามารถใส่หลอดไฟได้ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ ด้วยราคาที่ไม่แพงแค่ สองร้อย กว่าบาท สามารถใช้งานในพื้นที่ขนาดใหญ่ได้พอประมาณ น้ำหนักเบา พกพาติดตัวได้สะดวก หลอดไฟ UVC พร้อมใช้จาก Lamptan ชุดนี้ สะดวกคุ้มค่ากับราคามากๆเลยครับ และเหมาะอย่างยิ่งที่จะมีไว้คู่บ้านสำหรับสถานการณ์โรคติดต่อในปัจจุบันนี้ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายไม่ได้รู้จักกับทาง Lamptan นะครับ ซื้อเองใช้เองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ